ของ Disney Store อัน ดึงข้างหลังออกมาแบบโอ้ยสวย และตัวของเรานั้นคือหมายเลขอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
Number อะไรอ่ะ
และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีค่ะมาดาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyThshops Channel ที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้วในที่สุดวันนี้พี่ไบค์ก็จะได้รีวิวอันนาและเอลซ่า Limited Edition สิบเจ็ด นิ้วแล้วอ้ายปลาบปลื้มมากๆเลยใช่แบบ เยอะมากและอลังการมากๆ แต่ว่าพี่ไบค์จะแกะได้แค่สองกล่องเท่านั้นที่เป็นของพี่ไบค์เองนะคะ เพราะว่านอกนั้นมีเจ้าของแล้วครับน้องๆ คือบอกเลยว่าเป็นสองตัวที่ใครไม่รีบซื้อบอกเลยว่าราคาเนี่ยจะพุ่งสูงอย่างแน่นอน เมื่อเหลือแค่สองตัวที่เป็นของพี่ไบค์นะคะก็คือ Queen Elsa แล้วก็เป็น Queen อันนาจาก Frozen ทู หรือว่า Frozen ภาคสองนั่นเองนะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยทั้งเอลซ่าและอันนานะครับเขาก็จะกลายเป็นราชินีนะครับ ตัว Limited ตัวนี้ตอนแรกนะครับที่วางขายเนี่ยเขาจะวางขายที่อเมริกาก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่วางขายอเมริกาเนี่ยถ้าเราซื้อคู่หนึ่งเราจะได้แถม Olaf Key นะครับ ซึ่งจะต้องซื้อที่อเมริกาและต้องจองให้ทันผ่านเว็บไซต์ แต่พี่ไปจองไม่ทันเลย วันนั้นคือจำได้เลยว่าทะเลาะกับคุณแม่เลยนะ คือคุณแม่แบบเรียกให้ทำอะไรสักอย่างเลยพี่ไบก็ไม่ทำอะไรเลย พี่ไบยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ยืนจองตุ๊กตาเอลซ่ากับอันนาแต่ก็ไม่ได้ครับพี่ไบจองไปทั้งหมดรู้สึกจะประมาณกี่ออเดอร์นะสี่ไหม
สี่
โดน cancel หมดเลย โดนคืนเงินหมดเลย ก็เลยไม่ได้ Olaf Key นะครับ แต่ว่าโชคดีว่าอ่ะไปได้มาจากประเทศอื่นๆ อีกหลากหลายประเทศนะครับ แต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยต่อให้ซื้อทั้งคู่ก็จะไม่ได้ Olaf Key นะ ได้แค่ที่อเมริกาเท่านั้นเนี่ยเสียใจมากเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าไม่ได้มาเลยทั้งเอลซ่าและอันนา จะรีวิวดิสนีย์ทั้งทีก็ต้องมีเจ้าหญิงเอลซ่ามานั่งรีวิวกันด้วย ขอเสียงปรบมือให้เจ้าหญิงเอลซ่า เย้มาแล้ว โอ้ยสวยจังเลย วันนี้พี่คิตตี้สวยมากนะคะ มาในธีมอะไรเนี่ยธีมเอลซ่า
เอลซ่า
อ๋อ จะมีแบบมีมุก มี glitter มีอะไรซึ่งจริงๆแล้วกระโปรงกระโปรงก็มี glitter ด้วย
ก็เป็นวิงวิง
แอบให้ดูผ้านิดนึง
Into the unknown
แต่ก่อนอื่นเราต้องทักทายกันก่อน หนึ่ง สอง สาม วันนี้เรามา
วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เรามานะครับรีวิวนะครับตัว Limited สิบเจ็ด นิ้วของ Disney Store
สิบเจ็ดนิ้ว limited
ใช่ก็คือสูงเขาจะสูงกว่าไซส์ Classic Doll เพราะ Classic Doll เนี่ยสูงแค่ สิบสอง นิ้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น
อืม
Limited ซึ่ง Limited เนี่ยจะเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้ว และบอกเลยว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเขาทำกล่องมาให้เหมือนกับตัว Limited รุ่นใหม่ๆ แล้วก็คือกล่องจะมีความเป็น diamond ปกติแล้วเนี่ยกล่องเนี่ยเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมปกติ แต่เนี่ยเขาจะมีเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาให้มันเป็นเหมือน diamond เริ่มตั้งแต่อะไรนะพี่โกแอเรียลใช่ไหมแอเรียลวาเนสซ่าที่เป็นของงาน
จริงๆเริ่มตั้งแต่ซินเดอเรลล่าฟิล์มแล้วนะ
ดียิป เอาจริงด้วยจริงด้วยใช่ใช่นะคะมันก็เลยมีความแบบความหรูหรามากขึ้น ตัวแรกที่เราจะรีวิวนะครับก็คือเจ้าหญิงอันนานั่นเองนะครับ
น้องสาวฉันนี่
ใช่น้องสาว น้องน้องสาวพี่คิตตี้เองนะครับ อันนาก็จะมาพร้อมกับกล่องสีเขาเรียกกล่องสีกรมท่านะครับเขาจะมีลวดลายต่างๆ
Yeah.
เป็นสีทองเพื่อเพิ่มความ deluxe ใช่ฮาลูฮาลาเพราะขนาดกล่องตัวกล่องพลาสติกเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นเกล็ดทอง
ฮารุ ฮารา
เราก็จะต้องทำการเปิดโบออกก่อน
My gosh
ฟรึบ อลังการ
สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบว่าเรื่องราวของการออกคอลเลกชันนี้ เวลาเปิด limited อะแนะนำว่าให้เรานอนนอนก่อนแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นะครับ
อื ม หุยแต่ความเป็น limited นี่คือมันคือแบบ
หรูเลยอะเนี่ย
มันคือบอกได้เลยนะว่ากระดาษแข็งมากแล้วก็แบบพลาสติกทุกอย่างแบบแข็งแบบว่า
ใช่นะครับ อันนี้พอเราเปิดมาปุ๊บตัวพลาสติกข้างในเนี่ยมันจะมีความเป็นฟอยล์ทองเขียนคำว่าอันนานะครับ
อืม อืม
ตัวนี้เนี่ยมีแค่ แปดพัน ตัวในโลก
แล้วเธอหามาได้ยังไงเนี่ย
ก็ไปแบบไปกว้านซื้อมา
จริงเหรอ
ไปแบบประมูลมา วิธีการเปิดอันที่สองจริงๆอ่ะพี่ไบร์ทจะต้องมีผ้านะครับ อันนี้ขอไม่มีผ้าไปก่อน ไม่เป็นไรของพี่ไบร์ทเองตัวนี้ พี่ไบร์ทต้องเอาผ้ารองแล้วก็ดึงข้างหลังออกมาแบบนี้อ้า
อีกาด
ใช่ ตัวนี้คือใบ certificate นะครับ
อื
ซึ่งจะบอกว่าตัวอันนาตัวนี้ของเราเนี่ยเป็นตัวที่เท่าไหร่ใน
ม เอาแล้วนี่ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่
แปดพัน ตัวนี้ตัวที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โอ้ยดีใจจังเลย
อุ้ยเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดจริงๆก็อีกแค่สองตัวก็คือแปดพัน
ใช่ ใช่
อุ้ยเดอะละใกล้ the last มากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือใกล้ the last มาก ดีใจมาก ๆ เลยนะคือพี่ไบร์ทชอบเลขเจ็ดปกติแล้วอะตัว
อ๋อ
limited ของไบร์ทส่วนใหญ่จะต้องมีเลขเจ็ดไบร์ทชอบเลขเจ็ดส่วนพี่โกชอบเลขอะไร
อืม
พี่โกชอบเลขสี่แต่ไม่มีเลขสี่ในนี้ไม่เป็นไร่ไม่เป็นไร
ใช
ก็แปด แปด แปดหลัง แปดหลังก็คือ infinity รวย
yes
รวย อันนี้ อันนี้คืออะไร
อืม
ปึ๊บ เรามาแกะกล่องพลาสติกออกดีกว่าปึ๊บ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
โอ้สวยมากนะครับ คือจุดที่บอกเลยว่าเด่นแล้วดูมีความ limited จริงๆ คือมงกุฎ
ใช่พี่กำลังจะบอกเลยว่า
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นวัสดุเป็น die-cast เหมือนเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีอัญมณีนะครับ
โอ้
เป็นสีมรกตเนาะนะครับ อยู่ข้างบนเลย แล้วติดมาเป็นเพชรเพชรสวยมาก
ขอจับหน่อย
เห็นไหม
อุ้ยแข็ง
เป็น die-cast
เออแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ต่างหู เห็นไหมก็จะมีแบบการใช้มรกตแล้ว
อืม
makeup คือมีความไฮโซมาก เพราะว่ามีการไล่สีคิ้วด้วย
yes
อ่าไล่สีคิ้วมีขนตานะครับ แล้วก็ makeup ดูมีความโตมากขึ้นจากภาคแรกนะ เพราะเขากลายเป็น queen แล้ว จัดท่าจัดทรวดทรงออกมานะครับ
ใช่
เรียกได้ว่ามีความเป็น royal มาก ๆ เลย <laughs> royal ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าผ้าเครปไหมพี่คิตตี้ เป็นเหมือนผ้าเครปนะครับ แล้วก็คือทั้งลายปักนะครับ แล้วก็ทั้งคริสตัลรวมถึงพวกหมุดต่างๆคือทำมารายละเอียดค่อนข้างเป๊ะเลย
อืม เป็นงานแบบพรีเมียมมากเลยนะ
ใช่นะครับ ขนาดผ้าที่เป็นกระโปรงพีทก็ยังมีติดนะครับคริสตัลเล็กๆมารอบกระโปรงเลยคริสตัล
อืม ใช่ คริสตัลแบบว่ากระจายทั่วทั้งชุดเลยนะเนี่ยแบบว่า
ใช่ขนาดอ่าผ้าเขาเรียกว่าผ้าคลุมผ้าคลุมเนี่ยก็คือเขาแค่ทำให้มันเป็นรอยยับ
อืม
แต่ทุกๆรอยยับก็จะมีติดคริสตัลมาด้วยผ้าข้างหลังเนี่ยตอนตอนที่อยู่ในหนังคือผ้าอันนี้อลังการมากเขาก็ใช้การปักนะ
ใช่
ไม่ใช่ใช้การ paint ใช้การปักด้ายสีทอง
ใช่
ซึ่งเป็นสีทองที่แบบว่าสดแล้วก็มีความแวววาว แล้วก็ติดนะครับคริสตัลมาเยอะมากนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย
ถูกต้อง
body ของเขาก็จะเป็น body ข้อต่อแล้วก็จะมี stand ตั้งให้ด้วยสำหรับคนที่แกะออกมาเล่น
ใช่
แต่พี่ไบร์ทจะไม่แกะออกมาเล่น หลังฉากก็คือหลังกล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปเมืองเอเรนเดลเพราะว่าอันนาเนี่ยได้เป็น queen ของเอเรนเดลแล้วนะครับเขาก็จะใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้เยอะมากๆเลย
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่พี่คิตตี้อยากดูที่สุดอีกอันหนึ่งนะ
คือ
ที่คนเล่นตุ๊กตาจะต้องการอยากจะรู้เลยคืออะไรรู้ไหม
อ่า อะไรรองเท้าฉันว่าแล้ว
รองเท้า
อุ๊ย จะเห็นไหมอ่ะเขาคือเขาเย็บเขาเย็บติดมานะครับ พี่ไบร์ทเห็นแล้วอ่ะอธิบายแล้วกันเป็นรองเท้าคัชชูธรรมดา สีดำข้างนอกโดยรวมแล้ว
สวยมาก
สวยปังมาก
คือรายละเอียดทุกอย่างสวยจริงๆยอมรับเลยอ่ะ
มาต่อกันที่เจ้าหญิงเอลซ่านะคะเจ้าหญิงพี่คิตตี้
ใช่
<laughs> คือกล่องของเจ้าหญิงเอลซ่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโทนเลย ก็คือจะเป็นโทนสีฟ้านะครับ ลายที่ตกแต่งที่กล่องเนี่ยก็จะเป็นพวกเกล็ดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นั่นเองนะครับอ่ะให้ดูกล่องด้านหลังความอลังการ
อลังการ
พร้อมไหมหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหมาแกะกันเลยดีกว่า
ว้าว
เราต้องดึงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้อันนาคือมี แปดพัน ตัวในโลก ส่วนเอลซ่านะครับเขาจะมีทั้งหมด แปดพันห้าร้อย ตัวในโลก ก็คือจะมีมากกว่าอันนา แปดพันห้าร้อย
เพิ่มมาอีกห้าร้อย
เพราะว่าเขารู้ว่าจิงเอลซ่าจะขายดีกว่า <laughs> แค่นั้นเอง กล่องตัวพลาสติกนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า Elsa the Snow Queen นะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสีขาวนะ เป็นรูป Snowflake แล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ต่างๆนะฮะสวยเนาะ สวยมากเลยอ่ะแกะเลย
อืมสวยมากๆตื่นเต้นอ่ะ
อย่างที่บอกมี แปดพันห้าร้อย ตัวในโลกนะครับ และตัวของเรานั้นคือหมายเลข
นัมเบอร์อะไรอ่ะ
ตัวของเรานะครับ เลข เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เฮ้ยตัวนี้
ก็ใกล้กับตัวนั้นนะ
ไม่ไม่คือใกล้กันแล้วก็ตัวพี่ไบร์ทชอบเลขเจ็ดพี่โกชอบเลขสี่
อ
มีทั้งเจ็ดและสี่อืยู่ด้านหลัง
ม
โอ้ยน่ารักดีอันนี้ดี แล้วก็เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าว่าตัวกระดาษเนี่ยคือเขาซีลมาเลยนะ ไม่ให้โดนน้ำแล้วก็มีความเป็นแววแววแวบแวบอ่า
แวววาว
เหมือนแบบหิมะด้วยนะครับ คือมีความ deluxe นะครับชื่อ
อืม
พี่โกบอกว่าเดี๋ยวตัดต่อยาก <laughs> แกะออกมาแล้ว
ให้น้องๆดูเริ่มต้นดูจากอะไร
สวยมาก
ก่อนเลย
Oh my god เริ่มจากข้างบน
เมื่อกี้อันนาเราโพสต์แบบ
เป็นเรียบร้อยใช่ไหม
พอเป็นเอลซ่านี่คือเราโพสต์แบบ
ก็คือแบบว่าใช้พลังไง
ใช
อ่า ใช้พลังน้ำแข็งนะครับ
่
จากที่เราเห็นนะครับ body ก็จะเป็นข้อต่อนะครับ แล้วก็ทรงผมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากปกติเอลซ่าเขาจะทำเป็นเปีย มัดเปียถักเปียเนาะ
ถักเปีย
แต่ว่าเอลซ่าตัวนี้คือจะเป็นเอลซ่าที่ปล่อยผมนะครับ แล้วคือเขาจะทำการบล็อกผมมาเป็นลอนๆสวยมากๆเลยนะครับ ส่วน makeup ก็ยังมีความปัง มีความสวยในแบบของเอลซ่า นะครับ แล้วก็ขนตาก็ยาวฟุ้งฟริ้ง
ขนตาทะลุมิติติด
ใช่นะครับกะมา
ติดประมาณเนี่ยคิตตี้พี่คิตตี้ดูแล้วนะเนี่ยติดไปประมาณแบบว่าห้าชั้น
ห้าชั้นกระก็แบบว่าชัดเจนสวยมากปากสีสวยมากๆเลยนะครับ
เมค อายแชโดว์ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่เหมือนเดิมเป็นเอกลักษณ์
อ่าก็คือคงความเอกลักษณ์ชุดนะครับ จะเป็นชุดสีขาว ซึ่งเขาเป็นผ้าอะไรพี่คิตตี้ผ้าชีฟองไหมพี่โก
ไม่ไม่อันนี้เขาเรียกว่าผ้าแก้ว
อ้าวใช่คือผ้าแก้วใช่
ใช่แต่แต่อันเนี้ยพี่คิตตี้คิดว่ามันคือเป็นผ้าแก้วที่คุณภาพดีขึ้นมาอีกเพราะมันมีการถ้าสังเกตนะมันมีการไล่สีในผ้าแก้วของของเขา
ดีกว่า อ่าจริงด้วย นอกจากจะมีความไล่สีเนี่ยเขาก็จะมีทั้ง paint glitter แล้วก็มีติดด้วยคริสตัลตลอดทั้งชุดเลย
ปักเพ้น
แต่ว่าผ้าส่วนนี้เหมือนเป็นผ้าหนังนะพี่คิตตี้มันเป็นหนังสีขาวนะครับ
แล้วก็เคลือบแบบว่า
อ่าเป็นผ้าเคลือบเป็นผ้าหนังเคลือบนะครับ
ใช่เคลือบ glitter แบบทับไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะปักนะครับ เป็นแบบว่าตราสัญลักษณ์มีสีเขียว สีฟ้า สีม่วงอ่อน แล้วก็สีม่วงเข้มนะครับ ซึ่งเป็นการปักผ้าลงไปเลยนะครับอ่าอันนี้เราเห็นรองเท้านะครับ
อืม
ซึ่งรองเท้าเป็นเป็นยังไงพี่คิตตี้เป็น
รองเท้าเป็นเหมือนในเรื่อง
อ่า
ที่ที่ถ้าทุกคนสังเกต
อืม
คือ
ตอนแรกเขาเท้าเปล่า
เอลซ่าเขาก็จะใส่เหมือนเป็นเลกกิ้งเนาะ
ใช
ที่เป็นแบบสีฟ้า
่
ที่ตอนที่เขาจะต้องไปลุยในทะเล
ใช่ ซึ่งเลกกิ้งก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ
ใช
แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง
่
ซึ่งเหมือนเป็นที่เอลซ่าเสกขึ้นมานั่นแหละ
ใช่แล้วก็เป็นรองเป็นรองเท้าอันนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาอีก
นะครับ แต่คือสวยมากๆ รายละเอียดทำเป๊ะมากๆ แล้วก็ผมคือแบบเงางามสวยมาก
เอกลักษณ์ของเอลซ่าตอนที่เป็นอันนี้แล้วคือปล่อยผมอย่างที่บอกแล้วผมเขายาวมากแล้วก็สลวยมาก โอ้ยแต่จริงๆแล้วตอนนี้สิ่งที่พี่คิตตี้อยากรู้ที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคะน้องๆคือราคา
อืม คือ ราคาอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อทันตอนที่เขาวางขายเลยนะ ราคาจะอยู่แค่ เก้าพัน บาท แต่ถ้าซื้อไม่ทันอย่างตอนนี้ที่อเมริการาคาแบบพุ่งขึ้นไปเกือบ สองหมื่น แล้ว
อุ้ยทำไมราคาขึ้นสูงขนาดนี้
สอง ใช่สองหมื่น นี่คือตัวละนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคู่ละ สองหมื่น ตัวละเกือบ สองหมื่น แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อทันเนี่ย ในราคาที่แบบหมื่นต้นๆ อันนี้คือโชคดีมากๆแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงมีน้องๆ ถ้าน้องๆ รู้สึกว่าเอ้ย มันดูราคาสูงสำหรับ collector สำหรับนักสะสมที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วอยากเล่นไม่ต้องกลัว
ตาดา
ทาดา เพราะร้าน Pony ที เอช Shop นะครับ ก็มีที่เป็นเวอร์ชัน Exclusive Disney Store ที่เป็น Classic Doll นะครับ ของ Queen Elsa และ Queen Anna จำหน่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เป็น body ข้อต่อและชุดก็ปังไม่แพ้กันเลยในราคาถูกกว่าแค่
ถูกต้อง
สองพัน กว่าบาท
ถูกต้อง
อ่าแล้วได้ทั้งคู่เลยด้วย เอาเป็นว่าน้องๆคนไหนนะครับ สนใจอันนาเอลซ่าคู่นี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ส่วนความสวยความงามของ Queen Elsa และ Queen Anna ที่เป็น Limited ตัวนี้เต็มร้อยให้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกอยู่ด้านล่างหน่อยนะฮะ คลิปสนุกอื่นๆของพี่ไบค์ยังมีอีกมากมาย
กดตรงไหนนะคะน้องไบร์ท
กดได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วยนะครับ
แต่ว่าก่อนจากไปในคลิปนี้เราต้องทำยังไงคะ
บาย